วันนี้เขามีตัวละครแจกนะครับในกิจกรรม login วันที่ 3 แจกตัวละครที่ชื่อว่า Horrus นะครับ
ACK Game Top Up Center บริการเติมเกมมือถือที่สะดวกปลอดภัย เติมไว จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการเกมออนไลน์มากมาย อาทิเช่น Valorant PUBG Mobile Free Fire ROV Genshin Impact และอื่นๆ อีกเพียบ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Top Up Center นะครับ
Don't involve money that I don't accept.
นี่คือตัวละครที่แจกวันนี้นะครับ เป็นสายแท้งนะครับผมธาตุไฟนะ ก็หน้าตาตัวละครก็เป็นคนแคระแบบนี้เลยนะครับ ออกแนวคล้ายๆนี่ไหมกิมลี่ Lord of the Ring เรามาดู ความสามารถของตัวละครที่แจกวันนี้กันนิดนึงนะครับ พอดีเลยว่ามันแจกมาเป็นตัวละครธาตุไฟ ซึ่งผมก็ขาดแทงธาตุไฟพอดีนะครับ ก็ได้เล่นทีมไฟพิษคู่กับตัวละครที่ผมได้มาเป็นตัวสีทองก่อนหน้านี้ก็คือ Felicity ตัวละคร Horrus นะครับ เป็นสาย Defense นะครับ This type of hero is good at taking damage and protecting other hero on the team ถ้าให้ผมสรุปตัวนี้ง่ายๆเนี่ย ก็เป็นแทงธาตุไฟที่ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นแทงจ๋าเลย ที่ไม่ได้มีความสามารถในการโจมตีซะเลยนะครับ skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น skill ของสายแทงกันนะครับไปไล่ดูทีละอย่างกันแล้วกัน กัปตันออร่านะครับออร่าจะเป็น HP Aura เพิ่ม Max HP ของ สมาชิกในทีมนะครับ 24%นะครับทุกตัวนะครับแล้วก็ skill 1นะอันนี้ผมติ๊กอันนี้ไว้เลยก็แล้วกัน skill 1นะครับเป็น passive นะครับเขาบอกว่าเมื่อได้รับความเสียหายเนี่ยตัวละครมีโอกาส 50% ที่จะ ได้รับ shield นะครับ 5 วินาทีนะครับแล้วก็เอฟเฟกนี้เนี่ยจะสามารถ Active ได้ ในทุกๆ 7 วินาทีก็คือไม่สามารถ Active Shield TT ได้นะ จะต้องเว้น 7 วิ 7 วิ 7 วินะครับ อัพขั้น 2 เนี่ยก็ Shield เพิ่มจาก 10%เป็น อีก 10%แล้วก็เลเวล3ก็บวกอีก 10%รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วก็คือเพิ่ม 30% ของ Max HP ของตัวมันเอง เพราะฉะนั้นก็หนึ่งใน stat ที่สำคัญของ Horrus ก็แน่นอนเป็นค่า HP นะครับ เพื่อให้ได้ไล่เกาะสูงสุด แล้วก็ที่เลเวล4นะครับ ก็โอกาสในการ trigger จากเดิมเนี่ย 50%นะครับ บวกอีก 25%นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคำนวณยังไง คือมันคิดได้ 2 แบบ แบบแรกคือบวก 25%จาก 50%เข้าไปเลยตรงๆ ก็จะเท่ากับว่าโอกาสที่จะ Active Shield เนี่ยอยู่ที่ 75%แต่ว่าถ้ามันมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะไม่ใช่ 75%คือเพิ่มโอกาสติดเข้าไปอีก 25%วิธีการคำนวณมันก็คือว่าจากเดิมเนี่ยมีโอกาสติด 50%ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเอา 25%เนี้ยคูณเข้าไปใน 50%อีกที คือสรุปแล้วถ้าคำนวณแบบหลังเนี่ย มันจะได้น้อยกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ครึ่งหนึ่งคือ 25 ครึ่งของ 25 คือ 12.5 ก็เท่ากับว่า 50 บวก 12.5 เท่ากับ 62.5% ซึ่งไม่รู้ว่าคิดแบบไหนคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น Battle Skill Hammer of Fortitude นะครับ อันนี้เป็นสกิลเป้าเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหายไฟ damage นะครับ ซึ่งสกิลนี้จะ scale ตาม Defense นะครับ ก็เท่ากับว่ามี stat ที่สำคัญสำหรับ Horrus เนี่ย2 stat ละ stat แรกก็คือ HP นะครับ เพื่อให้ Active เกราะได้เยอะขึ้น stat ที่ 2 ก็คือ Defense นะครับ เพื่อให้สกิลโจมตีเนี่ยแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่สกิลมันเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย damage อะไรมันก็คงไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีข้อดีนิดนึงตรงที่ว่ามันสามารถป้าย attack penalty ขั้น 2 ก็คือ ลดพลังโจมตีของเป้าหมาย 50%นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าไปเจอศัตรูเยอะๆ อย่าง Dungeon Goblin อะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมาะแน่นอน ผมคิดว่ามันจะไปเหมาะกับการเจอแบบ dungeon ที่มีบอสตัวใหญ่บอสตัวใหญ่ตัวเดียว หรือว่า monster น้อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไปป้าย ลด attack 50%อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลา cooldown ไม่ได้นานนะ คือตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่า initial recharge time กับ complete recharge time เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเราคุยกันที่gap สูงสุดกันแล้วกันก็คือ 12 วินาที หมายความว่าทุกๆ 12 วินาทีเนี่ย เราจะสามารถลด attack ของศัตรูเป้าหมายได้ 50%นะครับ แล้วก็ถ้า up level 2 ก็ได้ damage บวก 5% up level 3 ได้ damage บวก 10%นะครับ แล้วก็ level 4 นี้ก็จะrecharge time ลด 2 วินาทีนะครับ จาก 12 วินาทีนะครับ เหลือ 10 วินาทีนะฮะ ก็ไม่ได้หวังผลเรื่อง damage อะไรหรอกนะครับ หวังผลเรื่องของการป้าย ลด attack มากกว่านะครับ ต่อมาสกิล Ultimate ครับผม อันนี้เป็นสกิลที่ดี คือเป็นสกิลที่คิดว่า แทงที่ดีควรจะมีนะครับ เพื่อที่จะปกป้องแถวหลังของเราได้นะครับ Guardian Shield นะครับ สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลโจมตีแบบหมู่นะครับ ระยะก็คือ3คูณ3เนาะ9ช่องนะครับ Stop attacking and unleash battle cry forward นะครับ คือมันจะเป็นการ taunt แบบ 100%ดีมาก คือปกติถ้าเรานึกภาพแบบเอ้ยยิงสกิลไปมีโอกาส taunt ศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับ Horrus นี่คือแบบ taunt ได้ 100%ในระยะของสกิลนะครับ ด้านหน้าของตัวละคร3คูณ3ก็คือ 9 ช่อง taunt 5 วินาทีนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายไฟ damage scale ตาม defense เช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัวละครของเขาเองเนี่ย พอ taunt มาแล้วเนี่ยจะได้ damage reduction 5 วินาที ไอสถานะ damage reduction ก็คือดูตรงนี้ได้นะครับ ได้รับความเสียหายน้อยลง 30%นะครับ ซึ่ง มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียใน skill นี้ด้วยตัวเองจากที่ผมลองใช้มานิดหน่อยตอนกลางวันนะครับ ก็คือว่า พอมัน taunt มาเนี่ยมันรับตีนคนเดียว แล้วถ้าตัวไม่แข็งจริงเนี่ยกลายเป็นว่าจังหวะนั้นเนี่ยเรียกเกือบตายหรือว่าตายได้เลยอะ่ะแล้วสมมติว่าเรา taunt มาได้ 3 ตัว ตัวละคร 3 ตัวลุมตีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ไอ้ damage reduction 30%อ่ะ มันปัจจุบันเนี่ยตัวละครผมอาจจะยังเลเวลน้อยไปนะครับ คือมันไม่ช่วยเท่าไหร่ มันไม่ช่วยเท่าไหร่ มันเหมือนจะตายนะครับ แล้วก็มีhit recovery นะครับ ไอ้ restore HP when being attack ก็คือมันจะเลือดเด้งเลือดเด้งเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่ถูกโจมตีInitial recharge time 15 วิ complete recharge time 19 วินะครับ แล้วก็การ up level skill ก็มี level 2เนี่ยเพิ่ม damage ให้ 10%นะครับ level 3 initial energy บวก 3%อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ initial energy คือเพิ่มอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้นะครับ แล้วก็ require energy -3 require energy -3 น่าจะเป็นเรื่องของไอ้นี่หรือเปล่า ultimate energy ก็คือเกจสีเหลืองอะนะครับ น่าจะน้อยลงก็คือเหมือนกับว่าออก skill ได้บ่อยขึ้นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะ และทีนี้ แน่นอนด้วยความที่เป็นแท้งเนาะก็ยืนอยู่แถวหน้าของทีมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเล่นไฟนะครับ ก็ควรจะต้องมี healer ที่ดีแบบเป็น heal จริงๆอ่ะ heal แท้ๆสักตัวหนึ่งและแน่นอนว่าถ้าเป็นทีมไฟเนี่ย เราก็ต้องเล่นไฟพิษเนาะนะครับ ผมคิดว่าทุกคนมีตัวละครนี้อยู่แล้วเฮกแซนดรานะครับ เป็นตัวละครฟรี แจกมาตามเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ยืนคู่กันดีมาก ก็เหมาะสำหรับคนที่ อาจจะเปิดกาชา ยังไม่มีตัวละครที่ดีมากนักในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ใช้คู่นี้ใช้ฮอรัสกับเฮกแซนดราเนี่ยถูๆไถๆไปก่อนในช่วงต้นเกม จนกระทั่งแบบท้ายเกมมีตัวละครแท้งที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สลับเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าถามผมนะใจผมนะ คือผมเติม แพ็กเกจตัวละครเติมครั้งแรกใช่ไหมครับ ถ้าถามใจผมเอาจริง ๆ แล้วไม่นับธาตุนะยังไม่ต้องพูดเรื่องทีม ไม่ต้องพูดเรื่องการจัด formation อะไร ถ้าถามความเก่งกาจนะครับฮอรัสกับมาติน่าเนี่ย เอาจริงใจผมให้มาติน่าเก่งกว่า เพราะว่านี่คือแท้งที่ถึกด้วยแล้วก็deal damage เป็นกลุ่มได้ด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือยกตัวอย่างคุณลงดันกอบลินอ่ะ คือถ้าคุณเป็นเอาฮอรัสไปลงอ่ะ <coughs> ฮอรัสมันไม่ช่วยอะไรเลย กอบลินเนี่ยเราต้องการ ความเร็วในการเคลียร์ monster แล้วก็สามารถเคลียร์ในระยะเวลาที่น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ 3 ดาวใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะข้ามได้ไปชั้นถัดไป แต่ฮอรัสเนี่ย damage ไม่มีแถมตีเป้าเดียว taunt ไปไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรใน dungeon กอบลินเลย ซึ่งเดี๋ยวจะเปิด tier list ให้ดูว่า ทาง เมืองนอกเมืองนาคนที่เขาทำ tier list ไว้เนี่ยเขามีความเห็นกับ Horrus อย่างไร แต่ถ้าถามผมส่วนตัววันนี้ ถ้าต้องการแท้งสักตัวหนึ่งมาตีน่าดีกว่า แต่ว่ามันจะติด ปัญหานิดหน่อยก็ตรงที่ว่าตัวละคร legend สีทองของผมอะ่ะมันเป็นธาตุไฟ แล้วมาติน่าเนี่ยมันเป็นธาตุแสงนะครับ แล้วคือผมยังไม่สามารถจัดทีมให้มันลงตัวได้อะคือมันต้องจัดแบบทีม 3 เนาะเรื่องของ Elemental เนี่ยมันมีการสลับสับเปลี่ยนในแต่ละซีซั่นนะครับซีซั่นนี้ไฟคู่พิษ สายฟ้าคู่แสง น้ำแข็งคู่มืดนะครับแต่ซีซั่นหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนอาจจะเป็นไฟคู่แสง สายฟ้ามาคู่มืด น้ำแข็งไปคู่พิษ อะไรอย่างนี้ก็สุดแท้แต่แล้วแต่ซีซั่นนะครับประมาณนี้นะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับในเรื่องของการใช้งานแต่วันนี้ <coughs> ต้องบอกว่าวันนี้ผมยังต้องจัดทีมแบบใช้ Horrus อยู่เพราะว่าผมจะเล่นทีมไฟ ก็คือผมจะมี main เป็นไฟ1แล้วนะครับ main ไฟ 1 แล้วก็มี Horrus ไฟ 2 แล้วก็มี Felicity ไฟ 3 นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีฮิวตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามายืน ประคองนะครับ ใช้คำว่ายืนประคองไอตัว Horrus เนี่ยก็คือ Hexandra เป็นธาตุพิษพอดี เท่ากับว่าตอนนี้ผมสามารถ Active 3 Element ได้แล้วนะครับ Elemental Affinity แบบ 3 ตัว ขออนุญาตโทษทีวนกลับมาที่ Horrus นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไอ้นี้ให้ดูครับ เป็น tier list นะครับ สีม่วงตัวแรกเลยคือ Horrus ธาตุไฟเป็น tank นะครับ tank debuff control นะครับ ก็ <coughs> เอาง่ายๆคือ 1 คือกากเนี่ย อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าดันกลอบบินเนี่ยที่เก็บขวด EXP เนี่ยคือให้ 1 เลย ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ โคตรกากนะครับ แล้วก็จะมี Ancient Battlefield นะครับ อันนี้ก็ได้ 1 นะครับเอ้ยผมไม่แน่ใจ Content Ancient Battlefield คืออะไร ผมยังเล่นไม่ถึงนะครับ แล้วก็ Tower Defense Tower Defense ก็คือไอ้ที่มันเป็นมอนออกมาจากเป็น wave wave นะครับ ด้วยความที่ตัวนี้มันแบบ แม่งไม่ช่วยอะไรใน Tower Defense ได้เลยนะครับ คือกากเลยนะครับ แต่ว่าTemporal Vortex นะครับเขาให้มา 3 ก็ถือว่ากลางๆ แต่คอนเทนต์อื่นๆนะครับ Grave of Venom Grave of Curse Grave of Rot นะครับ เนี่ยเขาได้ 4 หมดนะครับ Heretical Rune นะครับได้ 4 นะครับ แล้วก็ Arena 4 ก็ถือว่าดีพอเห็น Arena 4 แล้วก็ยังชื่นใจ เอาจริงแล้วค่อนข้างชื่นใจ ตัวมันสามารถ taunt เป้าหมายใน Arena ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกตอนต้นว่า คือตัวมันเองอะถ้าของไม่ถึง defense น้อยเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ การ taunt เข้ามาเนี่ยแม่งกลายเป็นดาบสองคม คือถ้ามึงไม่ถึกจริง มึงตายก่อน เท่ากับว่าแม่งไม่มีประโยชน์อะไรในการ taunt เลย มึงซื้อเวลาให้ทีมได้แค่นิดเดียว แต่ถ้าแบบในอนาคตสามารถบิวให้ Horrus มันถึกขึ้น ยืนได้นานขึ้นเลือดเยอะขึ้นป้องกันดีขึ้น แล้วสามารถ taunt ใน arena แบบยืนได้นานขึ้นโอเค อันเนี้ยแม่งเป็น taunt หมู่ด้วย แม่งก็จะคงจะเริ่มแบบเฉิดฉายขึ้นมาใน arena ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตัวผมอาจจะเลเวลน้อยใส่ของไม่ดีด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะสำหรับ tier list นะครับ ใครอยากได้ไฟล์ tier list อันนี้บ้างยกมือกด1ก็มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ อันนี้ผมยังเลเวลน้อยเนาะยังไม่ได้ปลด3ดาวนะครับ ใส่ได้แค่ 4 ช่อง อุปกรณ์ที่ผมสวมใส่ปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า 1 เกราะเพิ่มตาม HP สูงสุดนะครับ แล้วก็ 2 Damage Scale ตาม Defense นะครับ เพราะฉะนั้น option ที่สำคัญก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือ Defense กับ HP พลังโจมตีไม่ต้องไปสนใจ พลังโจมตีไม่ได้มีผลกับ skill ของตัวนี้ จะบอกว่าพลังโจมตีไม่มีผลเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าตีธรรมดายังคง scale ตาม Attack นะครับ แต่ว่าการโจมตีด้วย skill เนี่ย scale ตาม Defense แล้วนะครับ อันนี้หัวผมใส่เป็น Defense เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อาวุธผมใส่เป็นอันนี้ของไม่ดีเท่าไหร่รอเปลี่ยนนะครับ accuracy เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ แล้วตอนล่างเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ชุดเกราะผมใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์กับ Defense นะครับ ซึ่งผมขอเปรียบเทียบนิดนึง เพื่อนๆดูอันนี้พร้อมกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ย Defense ผมถอดหัวถอดเสื้อนะ ปัจจุบันเนี่ย Defense 6%นะครับ ถ้าผมใส่อันนี้นะครับ เนี่ย Defense บวก 24 นะ Defense บวก 24 นะ 6%นะครับ บวก 24 HP 6% HP จะบวกมา 2,269 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมอยากเทียบให้ดูอีกอันนึงคือ ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะ อันนี้ crit damage 8%แต่ว่าจะให้ดูบรรทัดล่างนะครับ HP 729 เห็นความต่างไหมครับ สิ่งที่ผมอยากจะชี้ความต่างให้ดูก็คือ option ที่เป็น flat กับ option ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตัวเลขน้อย ใช้คำว่าเป็นตัวเลขน้อย อย่างเช่น defense attack อะไรประมาณเนี้ย เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันอาจจะไม่เห็นผลจนบางครั้งผมคิดว่ามันจะน้อยกว่าเพิ่ม flat ด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นตัวเลขใหญ่อย่างเช่น HP เนี่ย อย่าง HP Horrus เนี่ยแม่งขึ้นหมื่นแล้วใช่ไหมครับ การเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเห็นผลมากกว่านะครับ อันนี้เป็นของระดับเดียวกันนะครับ ของสีขาวระดับเดียวกัน ที่มาดูที่หมวกนะครับ อีกทีนะครับเนี่ย HP 6%นะครับ ได้เพิ่ม HP ตั้ง 2,269 แต่ถ้าคุณใส่ off HP flat ซึ่งผมอาจจะดวงซวยก็ได้ตีได้ off ออกมาน้อย แม่งได้แค่ 792 เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดู off เนี่ยเวลาจะใส่ของนะ อย่าลืมนะมาดูสีเขียวด้านหลังนะครับว่าแบบมันเพิ่มอะไรยังไงเท่าไหร่ บางครั้งแฟลตจะดีกว่า เมื่อค่าตั้งต้นมันน้อย บางครั้งเปอร์เซ็นต์จะดีกว่า เมื่อค่าตั้งต้นมันมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ตามนี้นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะฮะ